สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โพสต์นี้เศร้าจนจุก เปิดโพสต์จากใจนางเอกคู่จิ้นถึงบีม ปภังกร ในวันที่เธอจากไป สุดอาลัยสำหรับการสูญเสียนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งบีม ปภังกร ที่จากไปอย่างสงบในวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ด้วยระบบไหลเวียนโลหิต และการหายใจที่ล้มเหลว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งต่อมาทางครอบครัวได้จัดพิธีทางศาสนาที่วัดเทพลีลา ย่านรามคำแหง โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยมีนางดาวิกา เลิกเฉลิมพจน์ผู้เป็นแม่ของบีม ปภังกร คอยดูแลรับแขก และมีเพื่อนๆนักแสดงทยอยเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งประกอบด้วยมาย ลภัสลัน เอ็ม อรรถพล มารีนา เบเลนเซียกา แก๊งเพื่อนนักแสดงน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ ปล่อยโฮสูญเสียเพื่อนรักบีม ปภังกรอย่างกระทันหัน พร้อมทั้งเปิดใจไม่มีสัญญาณเตือนใดๆทั้งสิ้น ทุกคนรู้เรื่องพร้อมกันเมื่อวานนี้ต่างก็ช็อกและตกใจ เพราะบีมเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก แทบจะไม่มีโรคประจำตัว มันเป็นเรื่องความเสียใจที่พูดไม่ออก วันก่อนเพิ่งพูดคุยกัน และนัดเจอกันไปกินข้าวด้วยกันอยู่เลย แต่พอบีมมาจากไปแบบนี้มันก็ยากเหลือเกินที่จะทำใจ และส่วนทางด้านแพทชยานิต นักแสดงสาวที่เคยเล่นคู่กับบีมในซีรีส์เรื่องเคว้ง ได้โพสต์ภาพและแคปชั่นสุดซึ้งว่า One of the most hardest work actor I ever worked. Thank you for being friends. Thank you for sharing your talent with the world. You will be missed. Goodbye. แปลว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ขยันที่สุดที่ฉันเคยร่วมงานมาด้วย ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันความสามารถของคุณให้กับคนทั้งโลก ลาก่อน ส่วนกำหนดการงานสวดพระอภิธรรมนั้น จะจัดขึ้นที่วัดเทพลีลาเป็นเวลา ห้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาจนถึง ยี่สิบแปด มีนา และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกห้า ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ